สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้จะมาทำการรีวิวขายแว่น สามมิตินะครับ หรือว่าแว่น สามดี นะครับสำหรับทีวี LG นะครับเป็น LG Cinema ทรีดี นะครับ LG Cinema ทรีดี หรือว่า LG Cinema สามดี นะครับ LG Cinema สามมิติก็ว่ากันไปนะครับ เป็นแว่น สาม มิตินะครับสำหรับชมภาพยนตร์กับทีวี สามดี นะครับกับทีวี สาม มิตินั่นเองนะครับ ถ้าหากว่าท่านใดนะครับยังคงมีทีวี สาม มิติอยู่นะครับยี่ห้อ LG ก็ซื้อตัวนี้ไปก็สวมแว่นตาชมภาพยนตร์ สาม มิติได้เลยนะครับ แต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องมี อุปกรณ์ครบองค์ประกอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทีวีต้องเป็นทีวี สาม มิตินะครับ หรือว่าทีวี สามดี แล้วก็เครื่องเล่น Blu-ray Disc นะครับก็ต้องเป็น Blu-ray สาม มิตินะครับ หรือว่า Blu-ray สามดี นะครับ แผ่นนะครับก็ต้องเป็นแผ่น Blu-ray สามดี หรือว่าแผ่น Blu-ray สาม มิตินั่นเองนะครับ ถึงจะครบองค์ประกอบนะครับ แล้วก็สาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ที่รองรับระบบ สาม มิติขึ้นไปก็จะเป็นรุ่นตั้งแต่รุ่นประมาณสัก อ่าผมไม่แน่ใจว่าเป็น สามจุดหนึ่ง หรือ สี่จุดหนึ่ง ขึ้นไปนะครับ น่าจะเป็น สี่จุดหนึ่ง นะครับคุณผู้ชม เพราะว่าไม่ได้เล่นมานานนะผมก็จำข้อมูลไม่ค่อยได้นะครับ สาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับทุกเส้นนะครับเล่นได้หมดนะครับ แต่ การที่จะรองรับระบบภาพ สาม มิติ หรือว่า สามดี ที่เป็น Full เอช ดี นะครับก็จะต้อง เลือกสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ที่เป็นเวอร์ชั่น สี่จุดหนึ่ง ขึ้นไปนะครับคุณผู้ชมครับย้ำ สาย เอช ดี เอ็ม ไอ ที่จริงก็ จะใช้ตัวไหนก็ได้ขอให้มันต่อทีวีได้นะครับ เพียงแต่นะครับถ้าจะเล่นในระบบภาพ สาม มิตินะครับตามข้อมูลของ เพจหรือว่าเว็บไซต์ต่างๆของการรับชมภาพยนตร์นะครับเขาแนะนำเลยนะครับว่าสาย เอช ดี เอ็ม ไอ เส้นนั้นจะต้องเป็นรุ่นเป็นเวอร์ชั่น สี่จุดหนึ่ง ขึ้นไปนะครับที่ จะให้ภาพ สาม มิติที่ดีที่สุดนะครับ อันนี้วันนี้ Sisaket Channel ก็เอาแว่นตา สาม มิตินะครับมาขาย ยี่ห้อ LG Cinema สามดี นะครับคุณผู้ชมครับสำหรับ Passive นะครับเขาเรียกว่าแว่นตา สาม มิติแบบ Passive นะครับแบบนี้ แบบ Passive นะครับจะมีความสะดวกสบายมากกว่าแบบ Active นะครับถ้าเป็น Active ก็จะเป็น ค่ายของทางทีวี Samsung เขาใช้กันนะครับ Samsung Panasonic เขาใช้กัน Active ก็จะต้องใส่ แบตเตอรี่หรือว่าใส่ถ่านนะครับ ประมาณว่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับถ่านของของค่ายที่เป็น Active นะครับ แต่ LG ตัวนี้นะครับ LG แว่น สามดี LG เป็น Passive ไม่ต้องใช้ถ่านไม่ต้องใช้แบตนะครับ สามารถเปิดทีวี สามดี แล้วก็ฉายภาพยนตร์ สามดี นะครับ แต่ว่าเราต้องมีเครื่องเล่น Blu-ray สามดี มีแผ่น Blu-ray สามดี นะครับ แล้วก็ทีวี สามดี นะครับ สามารถเล่นแล้วก็สวมใส่แว่นตัวนี้เข้าไปได้เลยนะครับ แล้วภาพก็จะเป็นภาพ สาม มิติลอยออกมานอกจอทีวีนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือแบบแว่นนะครับเขาเรียกว่า Passive Glasses ทรีดี นะครับก็คือแว่น สาม มิติแบบ Passive นะครับคุณผู้ชมครับโดยไม่ต้องใช้แบตเตอรี่ไม่ต้องใช้ถ่านเลยนะครับสำหรับเจ้าแว่นตา สาม มิติ LG ตัวนี้นะครับ เพราะว่าเป็นแว่นแบบ Passive นะครับ Passive ทรีดี นะครับจำไว้ว่า ระบบ สาม มิตินะครับเขาจะมีใช้งานอยู่หลักๆ ก็คือแบบ Active กับแบบ Passive นะครับ Passive ก็คือแบบนี้นะครับแบบแบบแว่นตา LG ตัวนี้แหละครับ LG Cinema สามดี คือแบบ Passive ไม่ต้องใส่ถ่านไม่ต้องใช้แบตเตอรี่นะครับ แต่ถ้าเป็นอีกค่ายหนึ่งนะครับ ทางค่ายของ Samsung เขานะครับเขาก็จะใช้เป็นแบบ Active นะครับ Active ก็ต้องใส่ถ่านหรือใส่แบตเตอรี่ให้มันนั่นเองนะครับอ่ะ พูดมากไปนะครับอ่าผมจะบอกราคาเลยก็แล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับ Sisaket Channel ครับเสนอขายในราคาอันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับแว่นตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับอันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้าท่านใดสนใจนะครับก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด ครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ